มาชม วัวซื้อมาใหม่นะคะ แต่ไม่ได้ดูหรอกค่ะมาดูต้นผักดีกว่า เนี่ยใบยอเธอโอยซี่นะนึ่งปลา
เนี่ยไว้เก็บ
เอาไปนึ่งปลา
ทำไอ้นั่นน่ะ
อร่อย
ห่อหมก
ห่อหมกเนาะโอ้
ห่อหมกไก่
ดูสิ ผักชีฝรั่ง ละออเลยสวยมากเลยดูนะคะ อยู่ข้างในอ่ะมีแต่ต้นยาว
เนี่ยตรงนี้
มาเก็บผักนะคะ เก็บถั่วพู ไปกินกับส้มตำค่ะ เดี๋ยวหาดูนะคะหาดูลูกอ่อนๆลูกอ่อนๆโอ้ยนี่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  เอาไปกินกับส้มตำนะคะอร่อยมากเลย กินกับยำขนมจีนอู้ยแซ่บหลาย เดี๋ยวเก็บเห็นแล้วก็เก็บนะคะของของพี่สาว บ้านติดกันนะคะ ของเราไม่ได้ปลูกนะคะปีนี้ไม่ได้ปลูกก็เลยต้อง มาเก็บของแกกิน มันแก่เร็วนะคะมันโตเร็วแก่เร็ว ถ้าเราเผลอไม่ได้เก็บก็คือแก่หมดเลย เห็นแล้วก็ต้องรีบเก็บนะคะ มันขึ้นอยู่เนี่ยกับต้นมะละกอ เก็บไว้ไม่ได้นะคะเก็บไว้แล้วลูกแก่หมดเลย เห็นแล้วต้องรีบเก็บ ไปใส่ตู้เย็นไว้ ห่อข้าวให้คุณสาวไปทำงานนะคะ นี่ได้ตั้งเยอะเลยนะคะ มันก็เริ่มมีลูกอ่อนมาอีก ข้างบนก็มีแต่ลูกสุกเต็มเลยนะคะ แค่ต้นเดียวนะคะได้ตังเยอะ ดูนะคะแค่ต้นเดียวได้ตังเยอะนะคะเดี๋ยวเอาไปล้างใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ยามที่เราไม่มีนะคะ ไว้ห่อข้าว ให้คุณสามีไปทำงาน ปีนี้ไม่ได้ปลูกอะไรก็เลย <laughs> ไม่ค่อยมีผักในสวนนะคะมีแต่หน่อไม้ <coughs> มีแต่หน่อไม้นะคะ ก็เลยกินหน่อไม้บ่อยก็เบื่อเหมือนกันนะคะ เอาผัก ล้างใส่ตู้เย็นค่ะมันจะสดนะคะ ตรงนี้ก็หมดแล้วนะคะ ผักของแกก็หมดแล้ว ดูกล้วยนะคะ กล้วยอย่างสวยเลย ได้แล้วก็กลับบ้านนะคะ ผักแล้วกินแล้วมีประโยชน์นะคะ ผัก ผักบ้านเราปลูกโดยที่เราไม่ใส่สาร เคมีไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ มากินแล้วก็รู้สึกว่ากินแล้วก็ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารพิษ ตกค้างนะคะ เดี๋ยวเอาไปเก็บเอาไปล้างใส่ตู้เย็นก่อนเนาะ